สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกนะคะ สาวน้อยบุญจันทร์นะคะ วันนี้ อ่า มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จะมาพามาดูนะคะ ที่อยู่ใหม่นะคะ ของสาวน้อยกับบุญจันทร์นะคะ แต่เราก็ยังคงอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยาเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ๆนะคะ อ่าสาวน้อยบุญจันทร์นะคะ นี่สาวน้อยนะคะ สาวน้อยทักทายแม่ๆก่อนเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่สาวน้อยนะคะ สาวน้อยสวัสดีค่ะ สาวน้อยค่ะ อันนี้พี่บุญจันทร์นะคะ พี่บุญจันทร์นะคะ วันนี้เราได้มาอยู่ที่ใหม่นะคะ หลบลมหลบฝนหลบแดดนะคะ เป็นสถานที่ทำงานนะคะ หมู่บ้านชาวเขาพัทยาของเรานะคะ ก็จะรกร้างไปนิดนึงนะคะ คุณแม่แม่จ๋าเพราะว่าปิดตัวมานะคะ เอ่อปีกว่าๆแล้วนะคะ ไม่มีคนอยู่นะคะ เงียบมากๆนะคะ ก็ นี่นะคะสถานที่นะคะ อันนี้ที่นะคะสำหรับเราขึ้นช้างนะคะ ขึ้นหลังช้างนะคะ ไว้ลูกค้านะคะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ขึ้นหลังช้างนะคะ วันนี้เราได้ขออนุญาตนะคะ มาอยู่ข้างในนี้นะคะ หลบลมหลบแดดหลบฝนนะคะ อันนี้กับบุญจันทร์นะคะ กับสาวน้อยนะคะ บุญจันทร์ยืนหลับแล้วสบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ นี่สาวน้อยสวัสดีค่ะ สาวน้อยสวัสดีค่ะสวยกว่าลูก สาวน้อยก็จะยืนหลับแล้วนะคะ สาวน้อยก็จะยืนหลับแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นสถานที่ทำงานนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ รับชมนะคะ ค่ะน้องก็จะไปข้างนอกนะคะ รกร้างหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นศาลประกำนะคะ ที่เอาไว้ให้นะคะ พวกเราชาวช้างนะคะ ได้มาเซ่นไหว้นะคะ อ่าตอนที่เราทำงานนะคะ เราก็จะมาการมาเซ่นไหว้นะคะ อ่า เดือนละครั้งนะคะ ผู้จัดการที่นี่ก็จะซื้อของมาให้พวกเราชาวช้างนะคะ เซ่นไหว้ท่านนะคะ กับ บูชาท่านนะคะ เพราะว่าเป็นความเชื่อนะคะของชาวช้างนะคะ เขาเรียกว่าศาลประกำนะคะ ศาลประกำช้าง ขออนุญาตนะคะ ศาลประกำช้างนะคะ ไว้กราบไหว้นะคะ ชาวช้างนะคะ จะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็นู่นจะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ จะมีสองที่นะคะ มีสองที่นะคะ ที่ทำงานที่ขึ้นที่ขึ้นสำหรับ ให้แขกขึ้นนะคะ ช้าง เพราะว่าช้างที่นี่เยอะนะคะ ห้าสิบเชือกนะคะ ต้องแบ่งไว้เป็นสองที่นะคะ สองเกยนะคะ ก็เรียกเกยนะคะ สองเกยช้างนะคะ ตรงนู้นก็ช้างก็หลบอยู่หลายตัวนะคะ สี่ห้า สี่ห้าเชือกนะคะ สี่ห้าเชือกด้วยกันนะคะ ก็พอได้หลบแดดหลบฝนนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ไว้สำหรับช้างของพวกเราเดินนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวเขานะคะ หมู่บ้านกะเหรี่ยงนะคะ ที่ไว้นะคะ ข้างในนะคะ ข้างในจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือข้างด้านหลังของเขานะคะ ข้างในแต่ก่อนนะคะ ก็จะมีกะเหรี่ยงชาวเขาอะไรอยู่เต็มเลยนะคะ บริษัทของเราก็ปิดมาปีกว่าๆแล้วนะคะ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันนะคะ กลับบ้านนะคะ ส่วนพวกเราก็ยังอยู่นะคะ อยู่หลายเชือกนะคะ เพราะว่าไม่มีที่จะไปเหมือนกันนะคะ ไปไปที่บ้านก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะ คะแนนต้องใช้คะแนนเยอะนะคะ ขนช้างแต่ละเชือกนะคะ เราไม่มีคะแนนจะนำช้างกลับบ้านนะคะ เราก็ต้องขออาศัยนะคะ พักพิงนะคะ บริษัทของเรานะคะ ท่านก็ใจดีนะคะ ให้พวกเราชาวช้างได้พักพิงนะคะ ให้พวกเราได้อยู่อาศัยนะคะ ก็ถือว่าท่านใจดีมากๆเลยนะคะ ได้ให้พวกเรานะคะ ชาวช้างนะคะ ยังได้พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ยี่สิบกว่าเชือกด้วยกันนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ พามาดูบรรยากาศนะคะ สาวน้อยบุญจันทร์นะคะ นี่วันนี้ได้ไม่ได้เข้าป่านะคะ วันนี้นะคะ สาวน้อยทักทายแม่แม่หน่อยค่ะสวัสดีสวยสวัสดีสวยก่อนเร็วๆสวัสดีสวย สวย สวัสดีสวยก่อน สวยก่อน เร็วอืมสวัสดีสวยค่ะ สวัสดีสวยโอเคสวยอีกทีนึง โอเคค่ะ ไว้เราจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะให้สาวน้อยกับบุญจันทร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะชาวช้างตกงานนะคะจะได้สู้ผ่านโควิดไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ